อ๋อเมจิจ๊ะกินทุเรียนเสร็จแล้วรบกวนเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้ได้ไหมจ๊ะมันส่งกลิ่นเหม็นไปบ้านนะพอดีแม่นะไม่สบายจ้ะแพ้ทุเรียนมากแล้วก็ตอนนี้เป็นลมเวียนหัวอยู่แล้วเนาะช่วยกันเก็บหน่อยนะคะอย่างเงี้ยไม่โอเคอะค่ะ
ฮะ อะไรกันคุณนี ฉันกินทุเรียนบ้านฉันฉันไม่ได้ไปกินบ้านคุณนี่
ก็ถูก แม่ วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมแม่
อยากกิน คงแคง
ข้าวแคงเหรอ
อืม
ดู YouTube อีกแล้วมั้ยเนี่ยเห็นเขาทำอยากกิน
อืม
งั้นเดี๋ยวหนูไปซื้อที่ตลาดให้ แม่จะไปไหม
ไป
ไปเที่ยวเนาะไป แม่ อยากไปไหมไป ตลาด
โอ้โห เทศกาลทุเรียนแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย ลูก ดูสิ โอ้ยนี่มันหน้าทุเรียนเทศกาลทุเรียนแล้วนะลูก
โอ้ทุเรียน
ก็ใช่นะสิแม่ เพื่อนนะดูดิ เต็มอินสตาแกรมเลยแม่ เขากินทุเรียนลง story กันเยอะมากอ่ะงั้นเราไปซื้อกันเลยไหม
โอเคเลยไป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  ลุยค่ะจัดไปค่ะ
แม่ เขาขายทุเรียนด้วยอะแม่จะลงไปไหวเหรอแม่
ไม่ไปเหม็นทุเรียน
งั้นแม่รออยู่ในรถนะ เดี๋ยวหนูรีบไปแล้วหนูรีบมา
ซื้อสับปะรดมาด้วยนะ
โอเคค่ะ
เอาไม่จิกเปิดกระโปรงรถลูก มัดดีๆนะลูกเหม็นในรถนะโอ้ย
เอาแม่
ออกแล้วแย่เลยเนี่ย
เอาแม่
ใส่เลยค่ะลูกใส่เลย
อืม
โอ๊ะไปลูก ขึ้นรถ
แม่ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ยเมจิแช่เย็นหรือเปล่าเนี่ย
เรียบร้อยแม่ดูกล่องสิอ่ะ
โอ้โห ไหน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 
อันนี้ของแม่อันนี้ของหนู
โอ้
นี่
ย
แม่ไม่กินไปเลยนะหนูกินไปครึ่งหนึ่งละอิ่ม
โอ้โห
เดี๋ยวขอเล่นโทรศัพท์แป๊บนึงเดี๋ยวมากินต่อ
อื ม โอ้โหทำไมมันภูใหญ่ขนาดนี้เนี่ยโอ้โห หอมมากเลยอ่ะ อืม เมจิ
อืม
อร่อยมากเลยหอมมากเลยแล้วก็เย็นด้วย
เออกินไปเลยไม่ชอบแบบกรอบชอบแบบนิ่มๆนะแม่
อืม อืม
พี่เวียนหัว
แม่ของแข็งแม่ได้แล้วนะ ลูกมากินของแข็งนะแม่นะ แม่
แม่เวียนหัว
แม่เวียนหัวเป็นอะไรอะแม่ ฮะแม่
แม่เหม็นทุเรียน
เหม็นทุเรียนเหรอ
อืม
ฉันไม่ได้ซื้อทุเรียนมานะ กินทุเรียนมาจากไหนเดี๋ยวแป๊บนึงนะแม่ฉันไปเอายาดมมาให้แม่ แม่ ไหวไหมเนี่ยแม่ ฮะ อ่ะแม่ดมยาดมยา ไหวไหมแม่ ฮะ ฉันเปิดพัดลมให้นะแม่ถือยาไว้เปิดพัดลมให้ แม่เป็นไงบ้าง ฮะเหม็นมากเลยเหรอฮะ
เหม็นมากค่ะ
กลิ่นทุเรียนมาจากไหนเนี่ย แม่เดี๋ยวดูตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันมา
อ้าว แล้วนี่มีอะไรเหรอคะ
อ๋อเมจิจ๊ะกินทุเรียนเสร็จแล้วอะรบกวนเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยกว่านี้ได้ไหมจ๊ะมันส่งกลิ่นเหม็นไปบ้านนะพอดีแม่นะไม่สบายจ้ะแพ้ทุเรียนมากแล้วก็ตอนนี้เป็นลมเวียนหัวอยู่แล้วเนาะช่วยกันเก็บหน่อยนะคะ
อ๋อเหรอคะ
อย่างเงี้ยไม่โอเคอะค่ะ
อะไรกันคุณนี ฉันกินทุเรียนบ้านฉันฉันไม่ได้ไปกินบ้านคุณนี่
ก็ถูกค่ะพี่เพนกินบ้านพี่เพนถูกต้องแล้วค่ะแต่ว่ากลิ่นนะมันส่งกลิ่นเหม็นเข้าไปบ้านฉันแล้วแม่ฉันก็แพ้ด้วยค่ะเหม็นกลิ่นทุเรียนตอนนี้เป็นลมอยู่ในบ้านค่ะ
ก็เดือดร้อนอะไร
แม่เราเก็บใส่ถุงดีไหม
นี่คุณฉันทิ้งขยะบ้านฉันนะฉันไม่ได้ทิ้งถังขยะบ้านคุณนะ
ก็ถูกค่ะพี่เพน
แล้วเขาก็กินกันทั้งบ้านทั้งเมืองไม่งั้นคุณนี้ก็ไปไล่ด่าไล่ว่าคนทั้งบ้านทั้งเมืองสิอย่างนั้นน่ะ
ก็เขากินกันทั้งบ้านทั้งเมืองก็ถูกต้องแล้วค่ะพี่เพนแต่เขาไม่ได้เก็บอย่างนี้นะคะพี่เพนเขาเก็บแบบมัดใส่ถุงห่อกระดาษหนังสือพิมพ์ให้มันมิดชิดแล้วก็ทิ้งอะค่ะพี่เพนมันก็ไม่เกิดปัญหาเกิดขึ้นแต่ที่พี่เพนเล่นทิ้งอย่างเงี้ยค่ะแล้วกลิ่นมันโชยไปบ้านฉันเวลาลมพัดมาค่ะแม่ฉันเป็นลมอยู่ในบ้านนะคะพี่เพน
มันก็จริงนะแม่ ขนาดแม่ซื้อทุเรียนมาแม่ยังเอาไว้หลังรถเลยแล้วให้หนูมัดแน่นๆด้วย
ก็กลิ่นมันก็จะเข้ารถไง
ใช่ค่ะพี่เพนตอนพี่เพนไปซื้ออะถ้าฉันเดาไม่ผิดนะคะให้เขาห่อกระดาษหนังสือพิมพ์หลายชั้นใส่ถุงหลายชั้นแล้วก็มัดให้มันแน่นแล้วก็เอาไว้หลังรถคงไม่ใส่ไว้ในรถหรอกเพราะกลัวกลิ่นเหม็นเข้าในรถใช่ไหมคะ แล้วเนี่ยอะไรพี่เพนกินเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทิ้งอย่างเงี้ยพี่เพนทำไมไม่กลัวกลิ่นส่งกลิ่นเหม็นไปบ้านคนอื่นเขาบ้างล่ะคะ
มันก็จริงนะแม่เหมือนที่น้านีบอกเลยเรามัดไว้อย่างดีกลัวกลิ่นเข้าไปในรถเราเราก็ควรเก็บ นะแม่นะ เก็บดีไหมอ่ะ
ฉันไม่มีเจตนาจะมาต่อว่าอะไรนะคะแต่มาขอความเห็นใจเพื่อนบ้านกันจะได้อยู่กันนานๆอย่างมีความสุขเนาะ
ค่ะเข้าใจค่ะน้านี
ช่วยเก็บ
ขอบใจ
งั้นเดี๋ยวหนู
แล้วก็เก็บ
นะเมจิ
เก็บให้เลยนะคะได้ค่ะ
เออเมจิตอนเนี้ยนะทำคองแคงทำเยอะเลยพอดีคุณยายอยากกินเดี๋ยวถ้าอะไรไงเมจิแวะเข้าไปกินคองแคงบ้านน้านะ
ได้ค่ะ แม่งั้นหนูไปกินคอแข็งบ้านน้านีก่อนนะ
เอาเร็วเร็วเร็วเก็บเร็ว
เก็บไปคนเดียวเลยบาย
อะไรเด็กคนนี้เนี่ยเมจิ อะไรนะมาทิ้งแม่เก็บเองเนี่ย นี่เด็กนี้ เหม็นจริงด้วยเนี่ย ตอนกินทำไมไม่เหม็นเนี่ยฮะ